สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลือไปเรื่อยลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจราฟาเอลเลอาและนักเตะรายนี้อาจมีค่าตัวอาจพุ่งไปไกลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดในดินการย้ายทีมนักเตะรายใหม่ ที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นสื่อในประเทศสเปนหลายสำนักต่างพร้อมใจออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดนั้นต่างกำลังแสดงความสนใจที่อยากได้ตัวราฟาเอลเลอากองกลางฟอร์มฮอตจากสโมสรเอซีมิลานเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยแหล่งข่าวรายนี้ยังอ้างต่อไปว่าทั้งลิ เวอร์พูลและเรอัลมาดริดนั้นอาจจะต้องเตรียมเงินสดเอาไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย ห้าสิบล้านยูโรหรือหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวถ้าหากว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จในดินนี้ โดยในตอนนี้ถือได้ว่าราฟาเอลเลอากองกลางทีมชาติโปรตุเกส ในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่พีคแบบสุดๆหลังโชว์ฟอร์มเด่นตั้งแต่เมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้วจนมาถึงฤดูกาลนี้ทั้งในศึกกัลโช่เซเรียอาและฟุตบอลยุโรปโดยฤดูกาลที่แล้วนั้นราฟาเอลเลอายิงได้ถึง สิบหก ประตูจากทุกรายการทั้งๆที่ตัวของเขานั้นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางแต่กลับมีฟอร์มการถล่ม ประตูที่ดีกว่าศูนย์บางคนเสียอีกโดยล่าสุดได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดนั้นกำลังเฝ้าจับตาดูฟอร์มการเล่นของราฟาเอลเลอาอย่างใกล้ชิดและส่งทีมงานเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้งสองสโมสรมองว่ากองกลางตัวรุกพรสูงรายนี้คือผู้เล่นที่ทีมของพวกเขานั้น ต้องการและคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการติดต่อพูดคุยอย่างเป็นทางการกันในเร็วๆนี้เพื่อสอบถามความเป็นไปได้เกี่ยวกับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้โดยในตอนนี้ราฟาเอล เลอานั้นยังมีสัญญาผูกมัดระยะยาวกับทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวแน่นอนว่าทางในตอนนี้ทางเอซีมิลานมีอำนาจจะในการต่อรองในดินการย้ายทีมของราฟาเอลเลอาที่สูงมากๆและก็เชื่อว่าทีมของพวกเขานั้นก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลหรือเรอัลมาดริดต้องการให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้ว หลักก็พวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวนักเตะรายนี้ในราคาค่าฉีกสัญญาที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ล้านยูโรหรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เพียงทางเดียวเท่านั้น แน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น กำลังมองว่าการที่อนาคตของโมซาลาห์นั้นมีความไม่แน่นอน และมีโอกาสที่ตัวของกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ อาจจะเลือกย้ายทีมในช่วงวงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกทำให้ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเตรียมแผนรับมือกับเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและแม้ว่าทางด้านของราฟาเอลเลอานั้นอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งเดียวกับโมซาลาห์แต่ในตอนนี้ลิเวอร์พูล ก็มีผู้เล่นกองหน้าหลายคนที่สามารถเล่นแทนตำแหน่งของโมซาลาห์ได้ดังนั้นการเพิ่มผู้เล่นกองกลางตัวรุกแหล่ พสร้างสรรค์เกมเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีของลิเวอร์พูลและที่ผ่านมานั้น ก็เป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูล ยังไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เข้าสู่ทีมได้เลยและราฟาเอลเลเอาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาอยู่ เจมี่คาราเกอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมอีกครั้งเมื่อสัญญาของเขากับเรอัลมาดริดใกล้สิ้นสุดลงหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีข่าวออกมาว่าได้มีนักข่าวไปสอบถามทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปในงานแถลงข่าวว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม เข้าสู่ทีมได้ทั้งทั้งที่ยังมีโอกาสจนทำให้สุดท้ายแล้วนักเตะรายนี้เลือกย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดและสามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับต้นสังกัดใหม่ได้ในทันทีด้วยการยิงไปแล้วหกประตูจากการลงสนามหกนัดในช่วงที่ผ่านมาจนทำให้เหล่าบรรดาสื่อต่างๆออกมายกให้ดินการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮม เข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดนั้นเป็นดินที่ดีและคุ้มค่ามากที่สุดในชาติ วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยทีเดียวโดยล่าสุดทางด้านของเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูล ที่ได้เห็นข่าวดังกล่าวนี้ โดยเช่นเดียวกันอก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นเห็นด้วยยอที่จูดเบลลิงแฮมคือดินการย้ายทีมที่ดีที่สุด ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยและตัวของเขานั้นก็เสียดายมากๆเช่นเดียวกันที่นักเตะรายนี้ไม่ได้ย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูล ทั้งๆที่ตอนนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่พวกเขากลับไม่กล้าสู้ราคาแน่นอนว่าผมขอบอกตรงนี้เลยว่าลิเวอร์พูล ยังไม่หมดหวังอะไรเลยในการคว้าตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพและไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะหวนกลับมาให้ความจริงจังในตัวของจูดเบลลิงแฮมอีกครั้งเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับเรอัลมาดริดนั้นใกล้ที่จะสิ้นสุดลงผมไม่ได้พูดเรื่องเพ้อฝันแต่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะหากนักเตะรายนี้ใกล้จะหมดสัญญาแล้วล่ะก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีหลายสโมสร เข้ามาให้ความสนใจและอยากที่จะทุ่มเงินคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพเหมือนกับตอนที่มีหลายสโมสรต่างแข่งกันแย่งตัวเขาไปจากบรูเซียดอร์ทมุนด์และผมก็เชื่อว่าเมื่อถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลจะต้องวนกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่านักเตะรายนี้จะฟอร์มดิ่งสุดขีดจนไม่คุ้มค่ากับการคว้าตัวมาร่วมทัพอีกต่อไปแล้วซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จูดเบลลิงแฮมจะฟอร์มตกและตรงกันข้ามผมมองว่านักเตะรายนี้จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆฤดูกาลพวกคุณฟังผมนะลิเวอร์พูลยังมีเวลาและยังมีโอกาสและผมก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮม จะไม่อยู่ค้าแข้งกับเรอัลมาดริด ไปจนเลิกเล่นหรอกผมพูดตรงๆว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องยากที่เขาจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแต่อนาคตของเขายังไม่แน่นอนและเมื่อสัญญาของเขากับเรอัลมาดริดสิ้นสุดลงผมก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมน่าจะมองถึงโอกาสการกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดอีกครั้งอย่างแน่นอนและที่สำคัญนักเตะรายนี้ยังไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำดังนั้นเขาคงอยากกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิดในช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งก็มีความเป็นไปได้ และเมื่อถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมเดียวที่ตัวของนักเตะรายนี้อยากร่วมงานด้วยเพราะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมในฝันของเขามาเป็นเวลานานแล้ว และถ้าหากว่าในตอนนั้นเจอเก้นคล็อปยังอยู่คุมทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้ว หลักก็ผมเชื่อมั่นว่าดินนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เจมี่คาราเกอร์ให้สัมภาษณ์กับ ลิเวอร์พูลเตรียมเรียกตัวติอาโกอันคันทาราและโจเอลมาติดเข้ามาถกอนาคตในเร็วๆนี้คาดว่าจะมีการเพิ่มสัญญาให้อีกคนละหนึ่งปีอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับสัญญาของติอาโกอันคันทาราและโจเอลมาติดหลังจากที่ในตอนนี้สัญญาของทั้งคู่นั้นกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และในตอนนี้นักเตะทั้งสองคนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้เมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้าและจากรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวนักเตะทั้งสองรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด เพราะมองว่าประสบการณ์ของทั้งคู่นั้นสามารถช่วยเหลือทีมได้เป็นอย่างดีและทางสโมสรนั้นก็กำลังมีความ คิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นทั้งสองรายนี้ ในเร็วๆนี้โดยล่าสุดได้มีรายงานข่าวจากสายข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการต่ออายุสัญญาให้กับทั้งติอาโกอันคันทาราและโจเอลมาติดเพิ่มเติมอีกคนละหนึ่งปี หลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของทั้งคู่นั้นกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะเรียกทั้งติอาโก้และมาตีฟเข้ามาเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ ในเร็วๆนี้ โดยคาดการณ์กันว่านักเตะทั้งสองรายนี้น่าจะยินดีที่จะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหนึ่งปีและน่าจะยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยเป้าหมายของลิเวอร์พูลในตอนนี้คือการเก็บผู้เล่นที่มีประสบการณ์ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป เพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่มีความกดดันสูง และประสบการณ์ของทั้งติอาโกอัลคันทาราและโจเอล มาติปนั้นน่าจะช่วยประคองให้ทีมผ่านช่วงความกดดันในการลุ้นแชมป์ไปได้เป็นอย่างดีแม้ว่าทั้งสองคนนี้อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วแต่เป้าหมายของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คือการส่งนักเตะที่มีประสบการณ์สูงนั้นลงมาช่วยประคองทีมในช่วงท้ายเกมนั่นเองซึ่งเหมือนกับที่ทางเจอร์เกน คล็อปนั้นเคยไว้วางใจและส่งเจมส์มิลเนอร์ลงมาช่วยประคองทีมในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันนั่นเองและอีกบทบาทที่สำคัญก็คือทางลิเวอร์พูลนั้น ต้องการให้ทั้งติอาโกอัลคันทาราและโจเอลมาติปถ่ายทอดประสบการณ์ของพวกเขานั้นให้กับนักเตะดาวรุ่งและนักเตะรุ่นน้องหลายๆคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เพราะอย่างที่บอกในตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยผู้เล่นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีและมีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่กำลังก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดในฤดูกาลนี้ดังนั้นงานเป็นพี่เลี้ยงงอให้กับนักเตะรุ่นน้องของติอาโกและมาตีฟนั้นถือว่ามีความสำคัญซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังมีความคิดที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ กับผู้เล่นทั้งสองคนในเร็วๆนี้ โดยคาดว่าถ้าหากการเจรจาผ่านไปได้ด้วยดีนั้นน่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือไม่ก็ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ